เบลล่ามาลุคสวยเท่บนพรมแดง Red Sea Film เรียกได้ว่าสาวเบลล่าขอสลัดลุคสาวหวานมาในชุดเรียบหรูดูแพงไม่ซ้ำใคร ฟาดหน้าฉ่ำๆด้วย makeup artist ชื่อดังเอทิวากร สวมใส่ชุดสูททักซิโดสีขาวแบรนด์ปังโพเอมที่ออกแบบแล้วก็ตัดใหม่ โดยดีไซเนอร์และเจ้าของแบรนด์ดังอย่างคุณชอนชวนนท์ไคซิริ ทลายกำแพงความสวยปนเท่แบบแตกต่างจนต้องยกนิ้วให้ ถือเป็นโจทย์ใหม่สุดท้าทายของนางเอกดัง บนพรมแดงประเทศที่มีขอบเขตด้านการแต่งตัว โดยนางเอกดังก็ทำการบ้านเลือกแต่งกายตามเทรนด์ดังระดับอินเตอร์ ที่เราได้เห็นผู้หญิงลุกขึ้นมาสวมใส่ชุดทักซิโด สะท้อนให้เห็นว่าหญิงมีอิสระในการแต่งกายนำเสนอว่าผู้หญิงก็สามารถมีความแข็งกร้าว และมีความเป็นชายได้เช่นกันค่ะ ในวงการแฟชั่นเราจะเรียกว่าแนว gender fluidity เสื้อผ้าไม่ระบุเพศที่กำลังแพร่หลายไปทั่วโลก เห็นได้จากงานแฟชั่นและพรมแดงดังๆ ที่กำลังมีเทรนด์เสื้อผ้าแนวนี้แฝงอยู่ในแทบทุกอีเวนต์ เป็นการนำเสนอความหลากหลายทางเพศแบบไม่กำหนดเพศอีกต่อไป สร้างความฮือฮาและน่าสนใจให้กับสื่อนอก และนักแสดงร่วมพรมแดงเข้ามาชื่นชมสาวเบลล่าอย่างมากมายเลยค่ะ พร้อมประกบคนดังอย่างดาราสาวฮอลลีวูดปริยังกาโชปรา ดีกรีมิสเวิลด์พัคแฮซูแห่งซีรีส์ Squid Game ลูซี่เฮลนักแสดงสาวที่เรารู้จักกันดีจาก Pretty Little Liars จูเลียนฮัฟ ฮาร์นีแรมซีนักแสดงระดับตำนานของอียิปต์และเลเบลบาร์โดยได้รับการต้อนรับอย่างดีจากประธานการจัดการ CEO โมฮัมเหม็ดอัลเตอร์กี นับว่าพรมแดงระดับโลกครั้งนี้สาวเบลล่าประกาศความปังและสร้างชื่อให้คนไทยอย่างเต็มภาคภูมิเลยค่ะ